ขอต้อนรับพี่น้องทุกคนเข้าสู่การนมัสการในเช้าวันนี้นะคะ ในเช้าวันนี้ก็อยากจะต้อนรับพี่น้องที่มาเป็นครั้งแรกหรือเปล่าอาจารย์ ค่ะสี่ท่านนะคะ คุณ ซูแล้วก็คุณโจ้ใช่ไหมคะ แล้วก็คุณ นัตเตี้ยแล้วก็คุณแตงค่ะ ขอยืนขึ้นพี่น้องตบมือต้อนรับด้วยกัน ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะในเช้าวันนี้ดิฉันก็อยากจะ หนุนใจพี่น้องนะคะในการนมัสการในเช้าวันนี้ด้วยพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบสอง ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ นะคะ ได้กล่าวไว้ว่าเป็นการดีที่จะโมทนาพระคุณพระเจ้าข้าแต่องค์ผู้สูงสุดที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระองค์ที่จะประกาศความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้าและความสัตย์สุจริตของพระองค์ในเวลาในในกลางคืนเป็นเพลงด้วยพิณสิบสายและพิณใหญ่และด้วยเสียงพิณเขาคู่ ข้าแต่พระเจ้าเพราะพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพระองค์ยินดีด้วยพระราชกิจของพระองค์ข้าพระองค์ร้องเพลงด้วยความชื่นบานเนื่องในพระราชกิจของพระองค์อาเมนนะคะให้พี่น้องทุกคนที่ใจยืนขึ้นนะคะเราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเป็นเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเป็นเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่ สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ทุกทุกสิ่งที่หายใจ
ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
อาเมนนะคะเพราะว่า เราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้านี่คือพระประสงค์ที่พระองค์นะคะได้ทรงสร้างเราเพื่อเราจะนมัสการและสรรเสริญพระองค์เราจะชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลานะคะให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกัน ให้เราได้มีความชื่นชมยินดี และวางใจในทุกสิ่ง
จงชื่นชมยินดีในพระเจ้า ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเรา
อย่าให้เราได้ทุกข์ร้อนในสิ่งใด
อย่าให้เธอทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอบพระคุณ และสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ตั้งมั่นสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว
จงชื่นชมยินดีในพระเจ้า
จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา
จงชื่นชมยินดีในพระองค์
จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าข
ของเราอย่าให้ฉันทุกข์ร้อนในสิ่งใด
อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ ในการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอพระคุณ และสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว
อย่าให้ฉันทุกข์ร้อนในสิ่งใด
อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ ในการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอพระคุณ และสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว
ให้ฉันพักสงบ
ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว
เมนนะคะเมื่อเราวางใจในพระเจ้าและเราชื่นชมยินดีในพระองค์เรามีความสุขใจในทางของพระองค์อยู่เสมอแม้ว่าเวลาเราจะเจอความทุกข์ร้อนใดๆให้เราได้ทูลทุกอย่างต่อพระบิดาของเราด้วยการอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู
ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไปโอ้พระเยซู โอ้พระเยซู ข้าขอจะทูลพระนามพระองค์โอ้พระเยซู ข้ารู้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าจะโห่ร้องเป็นเพลงบทใหม่สวรรค์จากที่ใจ พระองค์เป็นความชื่นบานอยู่เรื่อยไป ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะ แบกกางเขนเดินตามพระองค์ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป โอ้พระเยซู ข้าขอจะทูลพระนามพระองค์โอ้พระเยซู ข้ารู้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าจะโห่ร้องเป็นเพลงมากมายถวายจากจิตใจ พระองค์เป็นความชื่นบานอยู่เรื่อยไป
ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู
ข้ามีความสุขใจในทางพระเย ซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป
จะไม่หันไม่คิดไกลห่าง
จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป
จะไม่หัน
จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป
อาเมนนะคะให้เราได้ เพลงเพลงนี้ได้บอกกับเราว่าเราจะมีความสุขใจในทางของพระองค์อยู่เสมอเราจะแบกกางเขนของเราของเราแล้วก็เราจะติดตามพระองค์ไปตลอดชีวิตของเราเราจะไม่หันออกไปจากทางของพระองค์และเราจะติดตามพระองค์ตลอดวันเวลาชีวิตของเราเพราะว่าพระองค์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเราจะสรรเสริญพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าที่มั่นคงเที่ยงตรงแล้วก็พระองค์ทรงสัตย์ซื่อตลอดวันเวลา ทำให้เราได้มั่นใจแม้ว่าเราจะเผชิญอยู่กับอะไรก็แล้วแต่พระองค์เจ้าค่ะพระองค์ยังเป็นพระเจ้าที่สมควรได้รับคำสรรเสริญเป็นพระเจ้าที่เรานั้นสมควรที่จะนมัสการ ให้เราได้ เตรียมจิตใจของเรานะคะที่จะให้พระวิญญาณของพระองค์ เข้ามา สถิตอยู่ท่ามกลางพวกเราในเช้าวันนี้ ให้เราได้ร้องจากจิตใจของเราในการนมัสการ ให้พระวิญญาณของพระองค์ได้ฟื้นฟูจิตใจของเรา สัมผัสชีวิตของเรา แล้วก็พระองค์นั้นจะทรงโปรดเจิมชีวิตของเรา ให้เราได้มีชีวิตใหม่แล้วก็มีหัวใจอย่างพระองค์ให้เราได้ร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะขอพระ